ครับครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนผม วันนี้เข้ามากับผานสินู่นไปนู่นแล้วผานสิไม่มาช่วยจิ้มเลย เห็ดดงสักครับผมคล้ายลูกเสือ กำลังเห็ดกำลังอย่างเงี้ย กำลังเห็นก้านขาวๆโผล่ อยู่ฝั่งนึงก็มี นะครับเนี่ยหามุมตั้งกล้องแล้วก็จิ้มดีกว่า แต่ละดอก ดินเหนียวจิ้มยากด้วย ฝั่งนู้นเป็นไรมันปะ เป็นไรมันปะ อ๋อรู้แล้วรู้ตำแหน่งแล้ว ตัวกินหัวหมดเลย ฮะ เห็ดมีอยู่สองขีดขี้ดินโลกว่า นี่ ขี้ซากเขาอีกแล้ว สี่ห้าดอก สี่ดอก ไป นี่ครับ ไม่เน้นเจอโคกใหม่เน้นเจอขี้ซากครับผม ขี้ซากแบบนี้ก็โอเคอยู่ ทีละสิบกว่าดอกสิบกว่าดอกเนี่ย ดอกสวยๆงามๆอ่ะ ไปขอจิ้มเลยแล้วกันครับ นี่ครับ ดูเห็ดมันขึ้น ขึ้นอยู่กับโคน สัก แต่ไม่เยอะนะขึ้นอยู่แค่ตามโคน น่าจะประมาณสักสิบกว่าดอก มีขึ้นไกลๆไหม ไม่มีเนี่ยมีแค่อยู่โคนเนี่ยครับ รอบโคนนะครับเนี่ย แค่สิบกว่าดอกครับผม ไล่จิ้มนะครับแบตแบตหัวแบตก็เหมือนจะหมดครับผม ไป นี่ครับไปดูผ่านสีซะหน่อยเห็นบอกจิ้มสองสามดอกแต่จิ้มสักพักหนึ่งแล้วยิ้มไม่หยุดเลยครับ <laughs> โอ้โห แน่นอนจริงๆ ไหนอะไหนอะ ไหนอะไหนอะ หมูใหญ่อะเปล่า เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ หยิบหยิบเห็ดเหรอวะ
เย่ครับ
ให้ยืมมีดไหมให้ยืมแสลงไหม
เนี่ย
นี่ครับโอ้โอ้ โอ้ดอกสวยครับผมใช้ได้ใช้ได้ ไป
นู่นนู่นคนไหนนู่น
ขี้ซากอีกแล้ว
ไม่ใช่หรอก
ขี้ซากก็เนี่ยรอยจิ้มอยู่นี่ นี่รอยจิ้มไป
แต่ว่ามันไม่เห็นมันจะยิ้มหนาแล้ว
จิ้มเมื่อเช้า ไหนวะ
อืม
นู่น
นู่นดอกข้างหินนู่น
ข้างหินมัน
นู่นอีกข้างในนู่นอีก
ไม่เยอะเนาะแค่ ห้าหกดอก
แต่นู่นดอก นู่นดอกนึง
แต่ดอกดี
แต่ดอกใหญ่
นี่ครับ ขี้ซากตรงนี้ก็หน้าจิ้มน้อยนี่ ทิ้งเกือบยี่สิบดอกนี่ <laughs> จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งหลุมหนึ่งเต็มเต็มครับผม อ่ะจิ้มเลย จุ่มเดียว มันมาอาจจะเงียบไปนิดนึง <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร หมด หมดจริงหรือเปล่า เราบานอ่ะเดี๋ยวก็รู้ครับผม ไป ศิลวุฒิจิ้มอยู่นู่น โอ้ จิ้มสนุกเลย จิ้มสนุกเลยนะท่านน่ะ นี่ครับศิลวุฒิจิ้มนู่นในกกไม้ <laughs> นี่ครับโอ้เห็ดอย่างสวย อืม โอ้ดอกสวย อยู่ในเงาไม้เลย ไป นี่ครับเห็ดกำลังปิ่มดินครับผมนี่ ปิ่มดินเต็มเลย นี่เต็มเลยนู่น เต็มเลยครับนู่นนู่นไปยันนู่นนู่นไปยันนู่น บนเนินนี่นี่เต็มเลย โอ้ เดินนั่งทับเห็ดมั้งก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวขอจิ้มเห็ดก่อนครับคนมาเยอะละ ขึ้นดอกเดียวเน้นๆดอกใหญ่ ส่องข่าวแต่ไกลครับไป นี่ครับ หลุมเดียว หลุมเดียวแต่ไม่น่าจะมีแค่หลุมเดียว เต็มเลย มาจิ้มครับคนอยู่ข้างหน้าสองสามคนเลย เงียบขี้ซากโล่งๆนี่นี่ก็เราก็จิ้มนะโล่งๆขึ้น ตอนมาทีแรกไม่เห็น ทีนี้มากลับมาอีกรอบ โผล่ โผล่โผล่ ตอนมาทีแรกไม่เห็น อันนั้นอะไร คำอะไรอยู่ใบไม้ ครับจิ้มเลยคนมาเยอะ นี่ครับอันนี้ที่ผมกบไว้มาเย็น ตอนเลิกงานมาดูนี่ รอยกบไว้ โผล่โผล่สวยแล้ว อยู่นู่นอีก อาหารอะไรจิ้มเลยครับ ไหน
นี่
นี่ดอกสวยๆขี้ซากครับผม นี่ให้ดูจุ่มนี้
ดูนะ
หลุมนี่ หลายดอกอยู่ครับ
อืม
งามๆเลย
ไม่น่ามาเลย
ข้างในเนี่ยน่าจะมีหลายดอกอยู่ ไปเดี๋ยว
ที่มองเห็นฝั่งนู้นเหรอ
ให้ ท่านศิลวุฒิจิ้มไปเดี๋ยวผมไป หาดูโคกข้างใน ดูแล้วมันไม่น่าจะมีคนเดินครับผมถ้ามีคนเดินมันไม่น่าหลงเพราะว่าโผล่ขนาดนี้นี่ โผล่งามๆนะสิบกว่าดอกแล้วนะ นี่ครับโคกนี้ขึ้นแล้ว เมื่อเช้ามาดูไม่ขึ้นครับผมนี่ นี่ขึ้นแบบโอ้ ขาวเพะเลย ดอกยังงามนี่ ครับทางนี้ครับเนี่ย จุ่ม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 ครับผมเนาะ ขึ้นไปยันในนะครับ เอาครับไล่จิ้มกันเลย ไม่ จิ้มจิ้มแบบเมื่อกี้ลืมกดถ่ายครับผม งามๆเลยชุดนี้ งามๆเลยครับ อาจจะเงียบนิดนึงครับผม ไม่รู้จะพูดกับใคร ศิลวุฒิก็จิ้มขี้ซากอยู่ไหนไม่รู้ ไม่ยอมมาสักที ประมาณสองโลได้ครับโคกนี้ ดอกมันใหญ่ เต็มดิน นี่ครับขึ้นมาแล้วผม โอ้ประมาณสองโลได้อยู่ ดอกมันใหญ่ครับผมดอกแบบ ยังไปยังอ่ะดอกยังสวยครับผม ไป นี่ครับสรุปผลงานเห็ด ถ้าชั่งทั้ง ดินทั้งถุงก็ประมาณห้าโล แต่ถ้าเอาดินออกแล้วก็น่าจะเหลือประมาณสักสามโลกว่าๆสามโลสี่โลครับผมประมาณนี้ โอเคครับแบตหมดก่อนครับผม เลยต้องกลับมาชาร์จแบตก็ ห้าทุ่มครึ่งแล้วผมออกไปประมาณทุ่มหนึ่งนะ มีโคกสุดท้ายนะครับดอกสวยงามเลย สวยแบบสวยจริงๆอ่ะถ้าเห็ดดงสักได้อย่างนี้แจ๋วเลยนะ ดอกนี้นะ ดอกอวบๆนี้นะโอ้โหแจ๋วเลยดูเทียบกับเห็ดดงสัก เทียบกัน แต่อันนี้ก็พอใหญ่อยู่ ดู แต่ดินเยอะ <laughs> หนักดินซะมากกว่า อ่ะโอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ